สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Tecno นะครับ วันนี้อยู่กับ Tecno Spark 20 Pro นะครับ สเปคที่เขาให้มา โอ้โหต้องบอกว่าเห็นแล้วตกใจมาก คุ้มค่าเกินราคาค่าตัวอย่างแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับ ที่ได้เป็นตัวเร็วตัวแรงอย่างตัว MediaTek Helio G99 Ultra นะครับ ผมได้ลองเล่นเกมมานะต้องบอกว่ามันเล่นได้ลื่นเกินคาดไปเยอะเลยครับ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องหลังให้ความละเอียดมาถึง 108 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ได้ความละเอียดมาถึง 32 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนในเรื่องของแรมกับรอมจัดเต็มไม่แพ้กันนะครับ ตัวท็อปสุดเนี่ยขยายแรมเพิ่มเติมได้สูงสุดถึง 21 กิกนะครับ ก็คือแรมเดิม 12 ขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก 9 แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยละกันนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับ สีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี Magic Skin Green นะครับ ก็คือสีเขียวนั่นแหละทุกคน การดีไซน์ของเขานะครับจะมีความคล้ายพวกงานหนังนะ เวลาจับก็ดีอย่างหนึ่งคือไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ ผิวสัมผัสเนี่ยจะแตกต่างจากพวกมือถือรุ่นธรรมดาไปเลยนะครับ แล้วฝาหลังของเขาเนี่ยก็จะมีลวดลายกราฟิกนะครับที่เป็นลายเส้นโค้งแบบนี้นะครับ ทั่วฝาหลังไปหมดเลย ก็ดีไซน์มาแบบนี้แปลกตาดีเหมือนกันนะครับ ดูสวยไปอีกแบบ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยตัวนี้นะครับจะมีฐานทรงสี่เหลี่ยมนะครับยกขึ้นมาจากฝาหลังนะ ซึ่งโมดูลกล้องของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นสีใสนะครับ ภายในโมดูลกล้องนะครับก็จะมีวงกลมใหญ่ๆเนี่ย3วงด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช LED ครับส่วนขอบของตัวเครื่องนะครับก็ต้องบอกว่าดีไซน์ขอบออกมาได้ค่อนข้างบางมากนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 8.38 มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าขอบของเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะที่แบบว่าเป็นขอบมันวาวประมาณนี้นะ ไม่ใช่ขอบด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องก็จะมีลำโพงตัวที่2นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลยครับมาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ dot display นะครับหรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับส่วน panel ของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับมาเพราะขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full HD Plus นะครับสีสันความคมชัดก็ถือว่าทำได้ดีตามเรทราคานะในส่วนของการดู Netflix นะครับรุ่นนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด L1 ครับหรือว่า Full HD นั่นเองครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอรุ่นนี้ให้มาที่ 369 ppi นะครับ พื้นที่การแสดงผลของหน้าจอเนี่ย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อตัวเครื่องจะอยู่ที่ 91%ครับ ส่วนค่าความสว่างของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้peak สูงสุดจะอยู่ที่ 580 nit นะครับ ถ้าบอกว่าใช้งานทั่วๆไปภายในบ้านภายในอาคารที่โรงเรียนอะไรแบบเนี้ยก็สามารถใช้งานได้ดีไม่มีปัญหานะเดี๋ยวนอกจากนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีฟังก์ชัน Dynamic Pod มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวระหว่างการชาร์จนะครับ แจ้งเตือนแบตเตอรี่เหลือน้อย หรือว่าแจ้งเตือนแบตเตอรี่เต็มอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการแจ้งเตือนการปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ให้มาดีมากๆทุกคน รุ่นนี้ให้มาที่ 120 Hz นะครับ แล้วเรายังสามารถเลือกอัตรา refresh rate ของหน้าจอได้ตามใจด้วยนะครับ ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ 60 Hz 90 Hz สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz นะครับ หรือจะใช้ฟังก์ชันการสลับโดยอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้อีกทางหนึ่งด้วย ส่วนใครที่ต้องการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับ รุ่นนี้รองรับการใช้งาน 2 หน้าจอได้ด้วยนะครับ คุณจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้านบนด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็ได้นะ Facebook เป็นกรอบเล็กๆนะครับ ส่วนพื้นหลังจะเป็น YouTube ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และในส่วนของการโคลนแอปนะครับ รุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งแอปไหนที่มันรองรับนะ มันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook Instagram พวก Line หรือว่าพวก Messenger นะ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับไม่สามารถที่จะโคลนแอปเกมได้นะครับ มาถึงเรื่องขนาดตัวหนังสือกันบ้างนะครับ ทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหคนบ่นกันมากเลยใช่ไหมถ้าเป็นพวกซีรีส์รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนเนี่ยปรับตัวหนังสือได้แค่ 3 ระดับเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ารอบนี้คุณสามารถปรับระดับตัวหนังสือได้สูงสุดถึง 5 ระดับนะครับ ซึ่งระดับที่ 5 เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวหนังสือใหญ่มากนะผมสายตาไม่ค่อยดีเนี่ยแต่ก็มองเห็นตัวหนังสือได้อย่างชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของ CPU กันต่อเลยทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับชิปเซ็ตเนี่ยได้เป็นตัวเร็วตัวแรงที่เน้นมาในเรื่องของเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ นั่นก็คือ MediaTek Helio G99 Ultra นั่นเองนะครับสำหรับชิปเซ็ตตัวนี้บอกได้เลยว่าเล่นเกมลื่นมากทุกคน ในส่วนของการ์ดจอนะครับมาพร้อมกับ Mali G57 MC2 นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคะแนนรวมนะครับได้ไปทั้งสิ้น 422,226 คะแนนนะครับต้องบอกว่ากับใน rate ราคาประมาณนี้ได้คะแนนเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลย เกมที่ผมไป test มานะครับจะมีทั้งหมด 3 เกมด้วยกันนะครับเรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยทุกคนนั่นก็คือเกม PUBG นะครับซึ่งก่อนการเล่นเกมเนี่ยเราสามารถเข้าไปที่ game mode ได้นะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ CPU ได้นะครับจะมีโหมดประหยัดพลังงานโหมดสมดุลและโหมดประสิทธิภาพนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะเลือกมาที่โหมดประสิทธิภาพนะครับในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกผมเลือกตามนี้เลยครับกราฟิกอยู่ที่ HD นะในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ระดับสูงนะครับสำหรับเกม PUBG เนี่ยผมได้ test ตัว gyroscope ก่อนเลยนะครับตัวนี้ผมว่าการเล็งผ่านเป้า gyroscope เนี่ยทำได้ดีในระดับกลางๆนะครับตาม rate ราคาเนาะโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าบังคับทิศทางการยิงเองเนี่ยจะง่ายกว่านะส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมนะครับการปรับกราฟิกแบบนี้ถือว่าเล่นได้ดีเลยการวิ่งการกระโดดหันซ้ายหันขวาหรือวิ่งแล้วเปลี่ยนทิศทางกระทันหันเนี่ยภาพไหลลื่นดีเลยครับส่วน feeling การ touch ของจอก็ถือว่า touch ง่ายนะบังคับทิศทางง่ายเอาเป็นว่าสำหรับเกม PUBG นะครับการปรับกราฟิกแบบนี้ผมให้ไปที่ 8 คะแนนจากเต็ม 10 ครับส่วนเกมที่ 2 จะเป็นเกม Free Fire นะครับกราฟิกทุกอย่างผมปรับสุดตามนี้เลยครับซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับการปรับกราฟิกสุดแบบนี้ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะทุกคนคือมันอาจจะไม่ได้แบบว่ารื่นปื๊ดเหมือนกับพวกราคาหลักหมื่นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกระตุกหรือว่าหน่วงจนเสียอารมณ์แต่อย่างใดนะกราฟิกต่างๆภายในเกมเนี่ยถือว่าสวยเลยนะเพราะว่าปรับสุดนะครับเวลาวิ่งภาพดูเนียนตาดีเลยทีเดียวส่วน feeling การ touch ของจอก็ทำได้ดีนะครับยังไม่เจออาการ touch เอ๋อ touch เพี้ยนแต่อย่างใดนะส่วนในเรื่องของความร้อนนะครับผมเล่นอยู่ในห้องแอร์ก็ต้องบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยแค่ระดับอุ่นๆเท่านั้นเองนะครับไม่ถึงกับขนาดที่แบบว่าร้อนจนจับไม่ได้แต่อย่างใดนะถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้นะผมแนะนำว่าปรับกราฟิกแบบกลางๆจะดีกว่าครับถ้าเทียบคะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไปที่ 8 คะแนนครับเกมที่ 3 จะเป็นเกม ROV นะครับกราฟิกทุกอย่างปรับได้สูงสุดตามนี้เลยครับสำหรับเกมนี้ผมว่าเล่นได้ดีมากนะไม่มีอาการกระตุกหรือว่าหน่วงแต่อย่างใดเลย feeling การ touch ของจอก็ถือว่าทำได้ดีเหมือน 2 เกมที่ผ่านมานะครับ touch ง่ายบังคับทิศทางง่ายโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆตลอดทั้งเกมนะครับ frame rate ลดลงมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับอยู่ที่ประมาณ 58-61 นะส่วน fight เล็กๆนะครับ frame rate จะวิ่งอยู่ที่ 59 60 อยู่ประมาณนี้ตลอดเวลานะครับสำหรับเกมนี้ผมให้ไปที่ 8.5 คะแนนจากเต็ม 10 เลยครับเรามาดูกันที่ราคาค่าตัวกันหน่อยนะครับทุกคนสำหรับ Tecno Spark 20 Pro เนี่ยตัวท็อปสุดราคาจะอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับซึ่งราคานี้คุณจะได้แรม 21 กิกนะครับก็คือแรมเดิมเนี่ย 12 กิกบวกกับแรมเสริมอีก 9 กิกนะครับในส่วนของรอมเนี่ยให้มาที่ 256 กิกและอีกหนึ่งความจุนะครับราคาจะถูกลงมานะอยู่ที่ 9,299 บาท ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับแรม 16 กิกนะครับ ก็คือแรมเดิมเนี่ย 8 กิก ขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก 8 กิกนะครับ ในส่วนของรอมเนี่ยให้มาเท่ากันเลยอยู่ที่ 256 กิก ซึ่งถ้าหากว่าพื้นที่การใช้งานไม่พอนะครับ คุณสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ รองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลยครับมาต่อกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของกล้องหลังเนี่ยกล้องหลักของเขาให้ความละเอียดมาเยอะเลยอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องตัวที่2นะครับจะเป็นกล้อง macro นะครับ2ล้านพิกเซล กล้องตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกล้อง AI Cam นะครับเรามาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนนะเริ่มจากกล้องหน้าก็แล้วกันนะครับกล้องหน้าเนี่ยถ้าเป็นโหมด Beauty สามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ และปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับและในส่วนของ HDR เนี่ยเป็นแบบ auto นะส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับจะปรับความเนียนของผิวไม่ได้ รูปแบบใบหน้าก็ไม่ได้นะครับแต่ว่ามี HDR มาใช้งานนะครับเป็นแบบ auto นะในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยสีสันของภาพนะครับโทนสีโทนแสงของทั้ง 2 โหมดนี้มีความใกล้เคียงกันนะครับเนื่องจากทั้ง 2 โหมดมี HDR นั่นเองนะครับแต่โหมด Beauty นะครับจะถ่ายสวยกว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะเพราะโหมด Beauty เนี่ยสามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้นั่นเองนะครับส่วนโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยก็ถ่ายได้ชัดเจนดีนะแต่มันอาจจะต้องเสียเวลาไปเข้าแอปตกแต่งผิวหน้าอีกประมาณ 1 รอบอะเนาะส่วนการตัดขอบนะครับโดยภาพรวมก็ถือว่าตัดได้ดีนะอาจจะมีแค่เป็นบางรูปนะครับที่อาจจะมีเบลอบ้างบริเวณขอบเสื้อขอบเส้นผมเนาะมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับถ้าเป็นโหมด Beauty เนี่ยปรับค่าความเนียนของผิวได้รูปแบบใบหน้าได้นะครับและในส่วนของ HDR เนี่ยเป็นแบบ auto นะส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับปรับอะไรไม่ได้เลยทุกคนความเนียนของผิวไม่ได้รูปแบบใบหน้าไม่ได้นะครับแต่ว่าปรับค่า F ได้นะและยังมี HDR มาให้ใช้งานด้วยสำหรับกล้องหลังเนี่ยการถ่ายคนผม test มาให้ดูจะมีเทียบทั้งโหมด Beauty และโหมดหน้าชัดหลังเบลอเลยนะครับก็ถือว่าถ่ายได้ดีตาม rate ราคานะโหมด Beauty เนี่ยเกลี่ยผิวได้เป็นธรรมชาตินะครับซึ่ง skin tone ของผิวเนี่ยอาจจะไม่ได้ละมุนเท่ากับกล้องหน้านะ white balance ของทั้ง2โหมดเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับภาพมีความคมชัด สีสันสว่างสดใสดี การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยแม้ว่าจะเป็นการถ่ายระยะไกลนะครับหรือว่าระยะเต็มตัวก็ยังสามารถเบลอฉากหลังได้ด้วย ส่วนการถ่ายวิวถ่ายอาหารถ่ายได้ชัดเจนดีครับผมใช้โหมด AI Cam ในการถ่ายนะและเปิดใช้งานในส่วนของ AI ด้วยนะครับบางรูปจะมีทั้งระยะ 1x และ 2x นะครับโดยภาพรวมเนี่ยผมว่าถ่ายได้ดีทุกระยะเลยนะซึ่งถ้าเทียบกับตอนที่เทคโนเปิดตัวบ้านเราใหม่ๆเนี่ยผมว่าตอนนั้นซอฟต์แวร์ยังไม่ดีเท่าตอนนี้เลยทุกคน ส่วนโหมดกลางคืนนะครับจะมีทั้งระยะ 1x และ 2x นะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าถ่ายได้ดีมากเลยนะภาพชัดสว่างไม่มืดนะครับคุณภาพเนี่ยผมว่าเทียบกับพวกมือถือในเรทราคาประมาณ 7-8,000 บาทได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้สามารถอัดได้สูงสุดนะครับจะเป็น 2K 30 frame rate นะครับวิดีโอกล้องหลังเนี่ยก็ถือว่าถ่ายได้ชัดมากๆนะสีสดสว่างนะครับซึ่งอาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายนิ่งๆมากกว่านะหรือว่าแพนไปรอบๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะถ้าคุณเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอก็มีอาการสั่นเล็กน้อยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับผมว่าวิดีโอสีสันความสว่างของเขาเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองชมคลิปกันดีกว่าครับ
มา test กันที่งานวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนกับความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ นี่คือวิดีโอกล้องหลังของ Tecno Spark 20 Pro นะครับ สีสันก็ถือว่าสว่างสดใสดีเลยนะ เดี๋ยวเรามาลอง test การเดินดูหน่อยนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับทุกคน ในเรื่องของความนิ่งก็ดูได้เลยนะ เดี๋ยวมาลอง test โฟกัสดูหน่อยนะครับ ถือว่าเปลี่ยนระยะโฟกัสได้ไวเลยนะ
มาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอัดได้สูงสุด 2K 30 frame rate เลยนะแต่ว่าคลิปที่ผม test มาเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอถือว่าถ่ายได้ชัดตาม rate ราคานะครับสีสันวิดีโอเนี่ยผมว่าอาจจะจืดสักเล็กน้อยนะถ้ามาเทียบกับกล้องหลักนะครับอาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายนิ่งๆมากกว่านะครับเพราะถ้าเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวนอกจากนี้นะครับวิดีโอกล้องหน้ายังสามารถถ่ายวิดีโอ 1080p 60 frame rate ได้ด้วยนะครับวิดีโอก็ถือว่าถ่ายได้ชัดเลยนะ frame rate ไหลลื่นดีนะครับแต่อาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่า ส่วนวิดีโอ beauty นะครับรุ่นนี้ก็สามารถถ่ายได้นะครับถ่ายได้ที่ความละเอียด 720p 30 frame rate นะครับวิดีโอ beauty ผมปรับมาที่ประมาณ 70% นะครับก็ริ้วรอยบนใบหน้าของผมเนี่ยหายไปเยอะเลยนะและนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอมุมมองคู่ได้ด้วยนะครับก็คือการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าและกล้องหลังไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับสามารถอัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอก็ถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีเลยครับส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับส่วนเรื่องของงานลำโพงเนี่ยต้องบอกว่าให้มาดีเลยนะรุ่นนี้ได้ลำโพงมา 2 ตัวนะครับระบบเสียงสเตอริโอบวกกับระบบเสียงของ DTS ด้วยต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
จึงนั่งเห็นมองดูดาวที่พรังพรู ยิ่งทำให้น้องคิดฮอดอ้ายหลายมานั่งดู กินข้าวไปเนาะได้ยังกินน้อยสายยังคิดฮอดยังหักอ้ายบ่จาง หนาวคืนเดือนมน
ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 13 นะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย HiOS เวอร์ชัน13.5 นะครับ Wi-Fi รองรับได้ 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ NFC เนี่ยรุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานด้วยนะและนอกจากนี้นะครับผมก็ยังนำมาอีก 2 รุ่นนะครับก็คือ TECNO Spark 20 และ TECNO Spark 20C นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าสเปคคร่าวๆให้ฟังก็แล้วกันนะเรามาดูกันที่ตัว TECNO Spark 20 กันก่อนครับซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมกับ RAM 16 GB นะก็คือ RAM จริงเนี่ย8 GB ขยาย RAM เพิ่มเติมได้อีก8 GB นะครับในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่256 GB ซึ่งถือว่าราคาดีที่สุดในกลุ่ม 4,000 บาทเลยครับส่วนหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ 6.6 นิ้วความละเอียดของหน้าจอจะเป็น HD+ นะครับส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอให้มาที่ 269 ppi นะครับความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้ให้มาที่ 480 nit นะครับและในส่วนของ refresh rate หน้าจอเนี่ยให้มาที่ 90 Hz นะส่วนในเรื่องของ CPU นะครับมาพร้อมกับ MediaTek Helio G85 นะครับในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างทุกคนรุ่นนี้กล้องหน้าให้ความละเอียดมาสูงถึง 32 ล้านพิกเซลเลยนะครับและในส่วนของกล้องหลักเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 50 ล้านพิกเซลกล้องตัวที่ 2 จะเป็นกล้อง AI Cam นะครับในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับและในส่วนของงานลำโพงรุ่นนี้คือให้มาดีมากนะครับมาพร้อมกับลำโพง 2 ตัวระบบเสียงสเตอริโอบวกกับ DTS ครับส่วนน้องเล็กตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น TECNO Spark 20C นั่นเองนะครับรุ่นนี้ขยายแรมเพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่8 กิกนะครับก็คือแรมเดิม 4 ขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก 4 นะครับในส่วนของรอมนะครับให้มาจุใจมากๆนะครับอยู่ที่ 256 กิกนะครับเป็นเพียงเครื่องเดียวที่อยู่ในเรทราคา 3,000 บาท ที่ได้แรมใช้งานสูงสุดถึง 8 กิก และรอม 256 กิก ส่วนหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ IPS LCD นะครับ ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ 6.6 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น HD Plus นะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอให้มาที่ 269 ppi ค่าความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่ 480 nit นะครับและยังมาพร้อม refresh rate หน้าจอ 90 Hz อีกด้วย ในส่วนของ CPU นะครับมาพร้อมกับ Unisoc T606 นะครับ ในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ ทุกคนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหลังให้มา 2 ตัวนะ กล้องหลักความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่ 2 จะเป็นกล้อง AI Cam นะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็ว 18 วัตต์อีกด้วยนะ ในส่วนของงานลำโพงเนี่ยโอ้โห ให้มาดีมาก ให้มา 2 ตัวนะ ระบบเสียงสตูดิโอและระบบเสียงของ DTS ด้วย กับในเรทราคา 3,000 กว่าบาท ผมว่าสเปคคือแน่นเอียดเลยทีเดียว และนี่ก็คือรีวิวนะครับ Tecno Spark 20 Pro และรีวิว Tecno Spark 20 และ 24 นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะ ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าเนี่ยทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับ รับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ